ทำไมมือยังอยู่ที่เดิม อ้าว คุณเชอรี่พูดอย่างนี้ อยากเห็นเทพเจ้าแห่งการตีบวกจุติแบบว่าไม่ใช้แต้มล่อใช่ไหม เอ้า พูดมาอย่างนี้นี่ก็จัดไปดีครับ คือผมนี่ไม่เคยขัดครับ จัดให้ตลอดนะครับ เด็กๆเขาตีกัน นี่ฮะ ดู เหลือๆ เราจะมุ่งสู่ โอ้โห ลบสอง บ้าไหมเนี่ย บ้าแล้ว บวกบวกสี่มา เออ สวย บวกสี่มา บวกสิบสองไป งามๆ บวกสิบสองไป รู้เรื่อง ดู บวกสิบสองครับ นี่ฮะ ก็ธรรมดาครับ ผมได้ดาบบวกสิบสอง ผมบอกเลยนะ <coughs> ถ้าผมตีติดบวกสิบสาม ผมย่อย ถ้าผมติดบวกสิบสาม ผมย่อย ผมย่อยใน stream นี้ด้วย ผมไม่ไปไหน ผมย่อยที่นี่เลย ผมไม่ตีสิบสี่ด้วย ผมย่อยตั้งแต่บวกสิบสามเลย เออ เพราะฉะนั้น <laughs> กลับไปตีใหม่ก่อนนะ <laughs> กลับไปตีมือก่อน เฮ้ยเดี๋ยว แต่แต้มมันค้างอยู่อะแป๊บหนึ่งนะ เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่น้อง เลือดมันกำลังร้อน เหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆอย่างนี้ ไป ก้าวมา เออ เรื่องนี้นะครับ เหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆแบบนี้ครับ ดูครับ บวกเก้าขออนุญาตนะครับ ผมมีอะไรจะให้ฟัง นี่คือความในใจของผมนะครับ นี่คือความในใจของผมเองนะครับ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
<laughs> วินเตอร์ ตีบวกไหมหนูมากดคลิกข้างในมาเร็ว ขอยืมมือหน่อยเร็วลูก แมวมือทอง คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าแมวผมเนี่ยมือทอง ใช่พีเตอร์ หนูดวงดีไหมลูก รอบที่แล้วกดมือขวาใช่ไหมรอบนี้มากดมือซ้ายมา นี่คือการอัปเกรดจากมือของวินเตอร์ครับ วินเตอร์ กดลูก กดคลิกดีๆลูก กดแล้ว กด กด ปึ๊บ นี่คือกดเอาอีก อีกคลิกนึง อีกคลิกนึง วินเตอร์ บวกสิบสาม เหล็กต้องตีตอน ร้อนๆแบบนี้ ปึ๊บ บวกสิบสามมา เปี้ยงเข้าไปให้ เป็นไง เป็นไง ก็บวกสิบสามอะครับ ก็ ก็บวกสิบสามอะ สิบสี่ป่ะ ตัวละครเกินไว้ร้อยถ้าลบทำไงครับ ต้องแจ้งทีมงานครับ อ่ะ ได้แล้ว บวกเก้า พอใจแล้วนะครับ หรือว่าบวกสิบไหม ด่าบวก แต่เท้าบวกสิบห้ามันก็เท่านั้นนะ ถูกไหม ไปดิครับ แยกไอเทมยังอีกรอบหนึ่งปั๊บแปดหกไป โอ้เม็ดเดียวแต่คุ้มครับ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 คุณผู้ชมครับก็ได้หนึ่งเม็ดนะครับถึงแม้จะหนึ่งเม็ดแต่ก็ได้กันแตกอะครับนี่คืออะไรครับ Enchanted เออไม่ใช่ Enchantment Safeguard นะครับคุณผู้ชม Enchantment Safeguard นะครับคุณผู้ชม ก็หน้าตาอย่างเงี้ยครับ ก็ได้จากของฟรีอะครับ ก็ได้จากดาบดาบ quest อะครับดาบ quest ฟรีอะครับ ก็ได้เงินอะครับ ใครบอกเทคชายซัมเมอร์จะเกลือวันนี้ครับไม่มีนะ ไม่มีนะคนเกลือที่ไหนที่ไหนก็ตามแต่ไม่ใช่ที่นี่ครับ ก็หลอมๆอะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม หลอมๆอะคุณผู้ชมก็อยู่ดีๆก็มีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม เข้ากระเป๋าอะ อะไรกันครับเนี่ย เติมเพชรทางเพจไม่โดนแบนเหรอครับไม่กล้าเติมไม่โดนครับคือต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปอีกครั้งหนึ่งที่โดนแบนกันอะเพราะว่ามันเกิดเคส refund กันเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะบอกว่า z GoldTH อะเติมผ่านหน้าเว็บไซต์ของ EXE โดยตรงนะครับแล้วก็ใช้บัตร Xcash ที่เป็นบัตรของ EXE โดยตรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบวกสิบ มาครับ บวกสิบอะครับ ก็ ตีจากบวกสี่อะคุณผู้ชม ก็ธรรมดานะ จริงๆเริ่มยากแล้วไอเทมบวกสูงหมดแล้วเจ็ดแปดหมดแล้ว อ้าวแปดอีก สงสัยอยากให้เราใช้ดาบบวกแปด มันต้องออฟไม่ติดก่อนเจาะปะครับเอ่อ costume ถ้าไม่เจาะมันก็ off ไม่ได้นะ ก็ต้องเจาะก่อนอยู่แล้วครับบวกเก้าเฉยอะไรวะ ขิงเยอะเกินไป อ้าวนี่ไงหล่นแล้ว อ๋อเท้าหรือมือเท้าดีครับ อ่าสิบเอ็ดแล้ว สวยครับ ตีอะไรดี เท้าไปครับบวกสิบสอง นี่ครับ ก็บวกสิบสองอะครับ ดวงดีจังเว้ย สิบสามสิครับเหลืออะไรรอก่อนนี่คือรองเท้าเบสแอมเจ็ดซิกบวกสิบสามนะครับนี่ตอนนี้ defense เยอะกว่าบวกสิบห้าแล้วนะสิบสองนี่ก็เยอะกว่าแล้วนะ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับบวกสิบสามเข้าสู่ไอเทมสวมใส่ของผมนะครับยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะครับยินดีต้อนรับ มาครับสาม สอง หนึ่งบวกสิบสาม มาครับ ไปแล้วครับ บวกสิบสามไปแล้วครับ เอามือบวกสิบห้าล่อแต้มก่อนนะครับไม่ต้องล่อแล้วณจุดนี้ไปแล้วนะครับ หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวเขาเรียกว่าชิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม เออทักปุ๊บแตกปั๊บซับเจริญละ เอ้า ผิดอัน จะตีดาบกดผิดไปตีหัวเหมือนเดิมนะครับ เสื้อผ้าในเกมมันแพงกว่าเสื้อผ้าชีวิตจริงอีกครับ <laughs> หลังๆนี้เริ่มใช่แล้ว หลังๆนี้ชักจะใช่แล้ว สู้ๆครับขอบคุณครับนะครับอยากเติมคุ้มๆเติมที่ไหนครับโอ้แน่นอนนะครับถ้าอยากเติมให้คุ้มนะครับนี่ครับ z GoldTH นะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับถ้าใครสนใจจะเติมเจมนะครับในเกม คาบาล CABAL M ทุกเกมนะครับที่เป็นเกมมือถือนะครับทั่วราชอาณาจักรนะครับ มาริโอก็อาจจะมีนะลองทักไปถามดูก่อนได้นะครับหยอกหยอกหยอกถ้าสนใจเติมนะพวกแบบ พับจี Free Fire นะครับ Slam Dunk อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ และใครที่ไม่อยากจะตาบอดนะหยอกหยอกหยอก ไม่ใช่นะอันนั้นไม่มีนะ บวกอันนี้มันเกินไปก่อนอีกรอบหนึง สามมาสวยจริงๆนี่น่าตี น่าตีรองเท้าขึ้นมากเลยนะ ขอ สิบเอ็ดนะ สวย โอ้โหมือติดมาอีกสิบสอง ขยันติดเนาะไอของอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยตายแล้วเนาะ สวย ภารกิจที่บอกแล้วครับวันนี้นะครับใช่ครับ โอ้โหทีอย่างเงี้ยติดสิบสามขึ้นมาอีก โอ้ คือคุณเชอรี่ มือผมเนี่ยนะ จากบวก สี่เนี่ย ตอนนี้สิบสามแล้วนะครับ สิบสี่ป่ะขนาดนี้แล้ว สิบสี่มา พอครับผมคุ้มแล้วผมไม่เอาเท้าบวกสิบสามก็ได้ ผมไม่เอาเท้าบวกสิบสามก็ได้ผมมีมือบวกสิบสี่แล้วโอเค สิบสี่ก็ได้ครับเราต้องใจเย็นๆนะครับแต้มพันห้า พันห้าตัดศูนย์เท่าไหร่ครับบวกสิบห้าครับ แต้มพันห้าตัดศูนย์ออกคือสิบห้ากระทั่งเวลาศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งกับห้าโอ้โหยังไงก็มาอยู่แล้วคุณผู้ชมหนึ่งห้ามาขนาดนี้อย่าลืมไปซื้อหวยด้วยผมปิดหน้าจอก่อนแล้วไม่รู้อ่ะคือผมไม่ได้ปิดหน้าจอหรอกแต่ว่าผมจะไม่มองนะครับคือผมจะกดอัปเกรดแล้วผมจะพยายามหันตัวเองไปให้ไวที่สุดแล้วผมจะไปเข้าห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไม่ดูว่าผมมันติดไม่ติดนะครับผมจะไม่ดูผมจะไม่มีทางรับรู้เลยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นผู้ชมทุกคนจะเห็นก่อนผมนะครับ อัปเกรดนะครับผมไปนะผมกดนี่ผมเลี้ยวแล้วนะ สามสองหนึ่งวินเตอร์ฝากดูด้วยไปแล้ว เข้าห้องน้ำแล้ว เฮ้ยสำเร็จนี่หว่าเฮ้ยติดว่ะเฮ้ย <laughs> คือเห็นจอมันดำนึกว่าไม่ติดเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนี่ครับแดบไปสองทีตีตี คือจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เดินมาหันไปคือจอมันดำนึกออกไหม หันไปจอมันดำแล้วเห็นขึ้น achievement เชี่ยเฮ้ยแตกแน่พอดูอัปเกรดสำเร็จนี่หว่า
A few moments later.
เอาแต้มศูนย์เลยไหม บวกบวกสิบสามแต้มศูนย์เลยไหม ร้อยห้าสิบแล้วมาคุณผู้ชม เขาเราเขาเรียกว่าเราเราไม่ต้องอะไรกันเยอะครับคือ คือแต้มอ่ะมันเป็นแค่ความเชื่อจริงๆ แต้มมันเป็นแค่ความเชื่อ คนมันจะติดอ่ะ ยืนเมืองเฉยๆมันก็ตีติดเออคือคนมันจะตีบวกติดอ่ะ ยืนเฉยๆมันก็ตีติด เพราะฉะนั้นเนี่ย แต้มศูนย์คุณผู้ชมไม่ต้องอะไรเยอะนะครับดูแบบเราดูฤกษ์งามยามดีก่อน สุ่มตัวเลขเลยผมบอกเลย ปั๊บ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  ไปครับ นี่ครับบวกสิบสามครับ สบายสบาย โอ้โหรถมาสอง <laughs> จบ เออตีทั้งทีไม่ตีทองใช่ปะเออตีทั้งทีต้องตีทองถูกไหมความเป็นไปได้เนี่ยมันต้องเราดูความเป็นไปได้ก่อนดูดูความเป็นไปได้ก่อนเออ ปึ๊บปึ๊บอันนี้เนี่ยมันใช้สามเม็ดเราซื้อมันใช้สองเม็ดอะเราซื้อมาสามแล้วนะครับ มันมาอยู่แล้วนะครับสองสองสองไปครับ ดูครับบวกแปดครับ ขออนุญาตนะเราไม่ได้สวดมนต์มานานแล้วขออนุญาตเปิดนะคอมหน่อย มานะคอมเนี่ยเราเราไม่ได้ เราไม่ได้ฟังนะคอมเทศมานานแล้ว
นะโม
ปีเตอร์มาเร็ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่งานบวชใครวะนี่วะ
วินเตอร์มาขอยืมมือหน่อย วินเตอร์มา สามสองหนึ่งพีเตอร์ไป วินเตอร์วินเตอร์บวกแปดบวกแปด วินเตอร์นี่มือวินเตอร์แล้วเนี่ย
สาธ
สุดยอดคุรับเตรียมเฟกเตอร์ <laughs> เตรียมเอฟเฟกต์ไว้รอเลยครับ จะเหลือเลยครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าณจุดจุดนี้นั้น
ไอ้สัส
กำไรดีๆไม่ชอบไงทีนี้แหละลำบากแล้วไปให้สุดอยู่ที่หมดตัวนะครับ เพื่อคอนเทนต์ ผมบอกเลยว่า นาคอมมาก่อนเลย
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดักทาง ดักทางรอไว้เลย ยังไงก็ติดบวกหกไม่ติดก็แย่แล้ว เฮ้ย <laughs> โอเค ทุกคน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
แล้วก็ต่อด้วยเอฟเฟกต์นี้ครับ
Triple kill!
<laughs> อีกทีหนึ่งยับยับ
Triple kill!
อีกทีหนึ่ง
Triple kill!
อีกทีไป
Triple kill!
<laughs> โอ้ยตายแล้ว